สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆและก็น้องๆทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีแอปดีๆที่ได้เลือกสรรมาให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็จะมีแอปที่ชื่อว่า whatscall นะครับ โทรฟรีทั่วโลกนะครับ ทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศด้วยนะครับ อันนี้ก็ลองพิสูจน์กันดูนะครับ ผมมีแอปนี้เจอแอปนี้ เห็นว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านทุกคนผมก็เลยเก็บเข้ามาเสนอนะครับ ในการให้ข้อมูลตรงนี้นะครับ ผมก็จะแนะนำในส่วนต่างๆที่เป็นข้อจำกัดนะครับ ในส่วนของข้อจำกัดนั้น เดี๋ยวผมจะได้พูดต่อไปนะครับ เรามาดูข้อมูลทั่วไปกันนะครับ เขาก็บอกว่าโทรฟรีทั่วโลกได้จริง แม้กระทั่งโทรหาผู้ที่ไม่ได้โหลดแอป whatscall แอปนี้นะครับ ก็คือเรามีแอปตัวนี้หนึ่งตัว แต่ว่าเราสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับ โดยที่ว่าการสมัครนั้นอีกอีกคนหนึ่งหรือว่าที่เราจะโทรไปไม่ได้สมัครก็ไม่ไม่เป็นไรนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะมีเครดิตนะครับ เครดิตโทรฟรีไม่จำกัดให้นะครับ เพียงแค่ทำตามข้อเสนอง่ายๆนะครับ แล้วก็รับเครดิตการโทรเพื่อโทรไปหาผู้ที่ใช้ whatscall ก็ได้ ไม่ใช้ก็ได้นะครับ ซึ่งมีเวลาสูงสุด สามสิบ นาทีในแต่ละวันอย่างง่ายๆ โดยมีการคลิกที่โฆษณาดูวิดีโอและเชิญเพื่อนๆนะครับ เห็นไหมสามอย่างนะครับ คลิกที่โฆษณาดูวิดีโอและเชิญเพื่อนๆ แค่นี้ครับ เราก็ไม่ต้องเสียตังค์ในการเติมเงินมากเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ อันนี้ผมก็ได้ทดสอบทดลองแล้วนะครับ ในส่วนของการสแกนหรือว่าความปลอดภัยในการโทรนั้นนะครับ เขาก็จะมีระบุข้อมูลผู้โทรได้ทันทีและบล็อกการโทรก่อกวนได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันนี้เขาก็แจ้งมาอย่างนี้นะครับ โทรระหว่างประเทศก็ได้นะครับ ผมไปเร็วนิดนึงนะครับ ซึ่งในการโทรครั้งนี้เขามีระบบการโทรคุณภาพเสียงนั้นมีคุณภาพสูงนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ผมก็จะให้ข้อมูลเบื้องต้นอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ผมหลังจากที่ท่านโหลด whatscall นะครับโทรฟรีทั่วโลกนะครับ ได้จาก Play Store ซึ่งในที่นี้ผมก็จะข้ามขั้นตอนไปเลยนะครับ แล้วก็หลังจากโหลดเข้าเสร็จเราก็เปิดนะครับ หน้าต่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีรูปโทรศัพท์และขึ้น ตัวอักษรภาษาอังกฤษว่าฟรีนะครับ เราก็รอ หน้าต่างเปิดเข้าไปหน่อยนึงครับ หลังจาก เปิดผมก็จะเลื่อนไปด้านซ้ายสไลด์ไปด้านซ้ายนะครับ อันนี้ผมได้สมัครแล้วนะครับผมได้ทดสอบในการโทรแล้ว เงินที่ยังค้างอยู่ <coughs> ขอโทษครับ ในซิมนั้นเท่าเดิมนะครับ แต่การใช้งานการโทรนี้ใช้ไปแล้วนะครับผมจะให้ดูนะครับผมได้เครดิตในการสมัครครั้งนี้ หนึ่งพัน อ่า point นะครับ <coughs> ขออภัยครับ ได้เครดิต หนึ่งพัน point นะครับผมจะเลื่อนขึ้นไปข้างบนหน่อยนึงนะครับ รายละเอียดนะครับถ้าตอนนี้ผมยังไม่ได้กรอกโปรไฟล์ สมบูรณ์นะครับถ้าผมกรอกให้สมบูรณ์ผมจะได้อีกเห็นไหมฮะ ข้างบนสุดนี้สามร้อยแต้มนะครับเห็นไหมฮะ อ่าตอนนี้ผมก็กลับเข้ามาก่อนนะครับ ถ้ามีวันเกิดก็เพิ่มให้อีกครับไม่ใช่ตอนนี้นะครับอันนี้ผมยังไม่ยังไม่ได้ ลงรายละเอียดนะครับถ้ามีแอปแนะนำที่เราอยากโหลดต่อไปนะครับก็มีตั้งแต่ห้าร้อย point ถึงสองร้อยนะครับชวนเพื่อนๆได้ ทั้งคนชวนและก็คนถูกชวนก็ได้อีก หนึ่งพัน point นะครับ ทำภารกิจให้เสร็จสมบูรณ์ก็ได้อีกห้าร้อย ขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าดาวน์โหลดติดตั้งแอปตัวที่เขาจะแนะนำนะครับก็จะได้ตั้งแต่ห้าร้อยถึง สี่พัน point นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะมีรายละเอียดประจำรายการอยู่นะครับ สำหรับเครดิตตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะด้านล่างสีน้ำเงินนี่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ในส่วนอื่นก็จะมีรายชื่อผู้ติดต่อ เขาก็จะมีในการค้นหาเพื่อนให้นะครับเป็น อักษรภาษาอังกฤษนะครับ ก็แล้วแต่ นะครับเราก็เลื่อนเข้าไปนะครับ ในส่วนด้านซ้ายสุดก็คือโทรนะครับ ก่อนอื่นนั้นเดี๋ยวผมจะ ทดสอบ <coughs> ขอโทษนะ ตอนนี้เครดิตของผมด้านบนขวาสุดเนี่ยยังมีหกร้อยสามสิบยังเหลือเครดิตอยู่นะครับ แค่เข้าเข้าโหลดเข้าไปนี่เขาให้ หนึ่งพัน point แล้วครับก็โทรฟรีได้ผมทดสอบการโทรฟรีไปครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณครึ่งนาทีนะครับ ก็ โดนลบไปอยู่สามร้อยเจ็ดสิบ point นะครับ ก็ถือว่าเราโทรฟรีเราได้ฟรีนะครับซึ่ง เบอร์ที่โทรรับในการโทรสายจากผมนั้น ไม่ได้สมัคร whatscall ด้วยนะครับเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมจะทดสอบในการโทร อีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผม เช็ค ยอดเงินของ ซิมนี้ก่อนว่ามีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเข้าตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าการโทรตรงนี้ผมเช็คยอดเงินก่อน ซึ่งจะต้องใช้หน้าจอหลักนะครับ <coughs> ขออภัยครับ เดี๋ยวรอ หน้าจอแป้นพิมพ์ขึ้นนิดนึงนะครับ ดอกจันเก้าศูนย์สอง สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ <coughs> ยอดเงินของผมมีนะครับ ท่านผู้ชมก็ช่วยกันจำนิดนึง ยอดเงินของผมมีอยู่ ห้าสิบหก บาท แปดสิบหก สตางค์นะครับ ตรงนี้เราเห็นพร้อมกันนะครับ ทีนี้ผมก็จะเข้าแอปตัวนี้นะครับ เพื่อ ใช้ในการทดสอบในการโทรนะครับ เพื่อให้ทราบว่า ในการโทรนั้นว่าโทรฟรีนะครับ เราก็เข้าไปตรง ตรงนี้ ตรงการโทรตรงนี้เลยนะครับ อันแรกเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ปุ่มซ้ายแรกที่เป็นสีฟ้านะครับ หรือว่าจะเลื่อนสไลด์เข้าก็ได้ ผมจะเข้าลองโทรไปที่เบอร์ คนรู้จักนะครับ แต่ว่าก็ จะอีกเอาง่ายๆว่าก็เป็นอีกเบอร์หนึ่งก็แล้วกันนะครับ กดโทรออกเลยนะครับ อันนี้ก็อยู่ในประเทศไทยนี่แหละครับ <coughs> เรากดคำว่าโทรฟรีนะครับ ตอนนี้ สายก็กำลังโทรออกเลยครับ แอปนี้จะต่อการโทรออกต้องเข้าระบบตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่โทรจาก ตัวเครื่องไปนะครับ อันนี้ต้องเข้าแอปก่อนแล้วค่อยโทรนะครับผม เห็นไหมครับ ผมจะรับสายอีกสายหนึ่งก็เท่ากับว่าเครื่องนี้อยู่ใกล้นะครับ ผมก็ให้ได้ยินเสียงนะครับ ตอนนี้ได้รับสายอีกสายหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ปล่อยเวลาให้มัน ผ่านเข้าไปสักประมาณครึ่งนาทีนะครับผม ผ่านไปให้ครึ่งนาทีนะครับ หลังจาก ครับ ตอนนี้ผมก็วางสายอีกอันหนึ่งนะครับ อีกอีกเครื่องหนึ่งแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้น หลังจากที่ผมวางสายไปเสร็จนะครับ แล้วผมก็จะเข้าเช็คดู เช็คดู ยอดเงินของของ ซิมนี้ที่เดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะออกแอปมาแล้วก็ผมก็เช็คยอดเงินนะครับ ดอกจันเก้าศูนย์สองสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับ เมื่อกี้ที่เราจำตรงกันนั่นก็คือยอดเงินของเราเหลืออยู่ห้าสิบหกบาทแปดสิบหกสตางค์ใช่ไหมฮะ เห็นไหมครับ ถึงใช้งานไปเสร็จเรียบร้อย ก็คือว่าเขาไม่ได้หักตังในซิมนะครับไม่ก็เท่ากับว่าเงินเราเหลือที่เดิมนะครับ อ่าอันนี้เข้าใจตรงกันครับว่าโทรฟรีนะครับในการใช้แอปนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะกลับเข้าไปที่ แอปอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะดูว่าเครดิตของผมยังเหลือและก็ค้างอยู่เท่าไหร่นะครับ เพราะเราใช้เครดิตเข้าไป ก็ต้องลดลงนะครับผม ตอนนี้เครดิตของผมเหลืออ่าผมค่าใช้จ่ายของผมไปสามร้อยเจ็ดสิบเครดิตนะครับตรงสีแดงตัวอักษรสีแดงข้างบนนะครับหลังหลัง เลขโทรศัพท์นี่ครับ ที่ผมโทรออกไปนะครับแล้วก็คงเหลืออยู่สองร้อยห้าสิบเก้าเครดิตเห็นไหมครับ อันนี้เราสามารถเติมแต้มได้หรือว่าเติม point ได้นะครับก็คือเนี่ย จะมีวงล้อแห่งโชคชะตาบ้างเช็คอินประจำวันได้หนึ่งร้อยแต้มบ้าง กรอกโปรไฟล์ของคุณให้สมบูรณ์ก็ได้อีกนะครับทำภารกิจให้เสร็จสมบูรณ์อันนี้ก็ มีการ ให้ point หรือให้แต้มให้คะแนนนี่ก็ หลากหลายหลากหลายรายการนะครับซึ่งเราก็ ถือว่าในการหา point นี้ก็ก็ไม่ได้ยากมากมายอะไรนะครับเพื่อนๆที่มี เวลานะครับ ก็จะโหลดแอปตรงนี้ไว้ลองเก็บไว้ใช้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่ จะเซฟเงินนะครับตอนนี้เครดิตของผมก็ลดลงเห็นไหมฮะจาก หนึ่งพัน point ผมโทรไปสองครั้งนะครับ ผมโทรไปสองครั้ง ก็จะเหลืออยู่สองร้อยหกสิบเครดิตที่เหลืออยู่ข้างบนนะครับมุมที่เป็นสีแดงข้างบนเห็นไหมครับ เขาก็จะมีโฆษณามาก็รายได้ของเขาก็จะมีจากการโฆษณาที่คน สมัครทั่วโลกอีกเยอะแยะนะครับเราโทรไปได้ทั้งต่างประเทศด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องขอบอกกับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่เคารพรักทุกท่านนะครับถ้าหากว่าอาจจะใช้แอปนี้ก็ลองทดสอบทดลองดูนะครับอันนี้ผมก็เช็ค ให้ท่านดูแล้วว่าเป็นการโทรฟรีจริงๆนะครับ แต่ในการที่จะเพิ่ม point หรือทำอะไรนั้น แล้วแต่ท่านสะดวกนะครับ และมีเวลานะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านทุกคนนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ ที่ได้ติดตาม การรีวิวของผมตลอดมานะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่แห่งหนใดนะครับ ผมก็ต้อง ด้วยความเคารพก็คือ ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนด้วยมาในณโอกาสนี้นะครับ ผมต้องขอลา เพื่อนพ้องน้องพี่ไปด้วย แอปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นแอปที่มีประโยชน์นะครับ ก็ทดสอบทดลองดูนะครับ ติดขัดตรงไหนก็ ส่งคำถามมาให้เราก็ตอบกันไปนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านทุกคน สวัสดีครับ